แล้วรู้สึกประทับใจที่สุดประทับใจในวิสัยทัศน์ของท่านอันกว้างไกลมากๆท่านดร.ริชาร์ดนะคะท่านเป็นอีกหนึ่งนะคะในผู้บริหารระดับสูงของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กท่านพูดทีไร ต้องบอกได้เลยนะคะว่าโอ้โหสุดแสนที่จะประทับใจในคำพูดของท่านทุกๆคำพูดเลยนะคะขอเชิญทุกท่านพบกับดร.ริชาร์ดได้เลยค่ะขอเชิญท่านค่ะ
สวัสดีครับแม่ยาครับ นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเรียนท่านประธานนะฮะและคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านเนาะวันนี้ก็ เซอร์ไพรส์นะยังไม่แน่ใจว่าประเด็นที่พูดเนาะเนื่องจากว่า วันนี้ไม่ได้มีคิวใช่ไหมครับแม่ยาหรือคิวอะไรครับแม่ยาให้พูดเรื่องอะไรครับแม่ยาโทษที
อ๋อก็วิสัยทัศน์ของท่านนะคะชอบมากๆเลยที่ท่านพูดแต่ละครั้งนะคะชอบอยากให้สมาชิกได้รับฟังด้วยอะค่ะท่าน
อ๋อโอเคครับได้ครับ
เชิญท่านค่ะเชิญท่านค่ะ
ได้ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนะครับก็ ในเรื่องของมุมมองและกันเนาะวิสัยทัศน์ของท่านประธานเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะมา แบ่งปันในมุมมองนะมุมมองของผมก็แล้วกันนะครับว่าวิสัยทัศน์ของท่านประธานเนี่ยนะในการทำธุรกิจเครือข่าย นะในมุมมองที่เราทำกันมานะแล้วก็ความแตกต่างระหว่างที่MLM ปัจจุบันนะครับเครือข่ายปัจจุบัน แล้วก็เครือข่ายที่เราเป็นนะอยากให้พวกเรา เหมือนกับมองให้ออกนะครับเอาตีว่ามองให้ออกกันแล้วกันว่า เครือข่ายที่เราทำเนี่ยทุกวันนี้เราก็เห็นแล้วเราก็รู้แล้วก็เดินผ่านกันมาเยอะแหละนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ภูประชาแตกต่างอะไรอย่างนี้แล้วกันนะวันนี้จะขอสรุปประเด็นนะให้ฟังแบบชัดๆว่าภูประชาแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรนะครับเอาตั้งแต่ วิธีคิดของท่านประธานเลยกันแล้วกันนะครับนะวิธีคิดของท่านเนี่ยผมมองนะผมไม่ได้สนิทกับท่านนะแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเครือข่ายที่อยู่ในกลุ่มของ ทีมของครูประชา นะแต่เมื่อมาสัมผัสแล้วมาเรียนรู้นะครับแล้วก็มาเข้ามาในเรื่องของศึกษาข้อมูลเนี่ยนะครับมองเห็นอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากเครือข่ายเดิม นะในเรื่องของแนวทางที่จะพา vision และการวิสัยทัศน์ของท่านเนี่ยที่จะพา พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับไปประสบความสำเร็จเนี่ยนะมันก็มีเงื่อนไขทุกอย่างมีเงื่อนไขครับแต่เงื่อนไขทั้งหมดในการทำธุรกิจถ้านักธุรกิจทำธุรกิจเขาก็จะมีเงื่อนไขในการสร้าง กระบวนการที่จะทำให้บริษัทเนี่ย มีกำไรได้มากที่สุดอันนี้เป็นธรรมชาติของธุรกิจครับนะธรรมชาติของธุรกิจต้องทำแล้วได้กำไรถ้าทำไม่ได้กำไรก็จะไม่ได้ทำครับนะถ้านักธุรกิจไม่เป็นแบบนี้ก็ไม่ใช่นักธุรกิจนะครับแต่แน่นอนครับพื้นฐานของภูประชาเน็ตเวิร์กเกิดมาจากเป็นนักธุรกิจอิสระ ร่วมธุรกิจกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือหลายๆบริษัทซึ่งเป็นนายทุนเอาอย่างนี้ละนะเปรียบเทียบนะเป็นนายทุน แน่นอนครับนายทุนก็จะต้องมีเงื่อนไขต่างๆมากมายที่จะมาให้พวกเราเป็นนักธุรกิจ อิสระเนี่ยนะครับรุ่นแรกรุ่น2รุ่น3รุ่น4นะครับก็แล้วแต่ใครจะเข้ามารุ่นไหนก็ตามก็ล้วนแล้วแต่มีเงื่อนไขกติกามากมายที่จะทำให้เราเนี่ยนะไปสู่ฝันสร้างความสำเร็จ นะในธุรกิจของเขาด้วย product สินค้าด้วยแผนการตลาดนะครับที่มาแนะนำมา motivate ให้พวกเราเนี่ยได้กระตือรือร้นในการสร้างธุรกิจในการสร้างเครือข่ายเพื่อความสำเร็จของเราด้วยและก็เพื่อความสำเร็จของบริษัทด้วย นะแต่ที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคน นะก็จะรู้ว่า กว่าละแต่ตำแหน่งที่เราจะขึ้นไปนะกว่ารายได้แต่ละบาทที่เราจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่มีเงื่อนไขมากมายนะก็เป็นกติกาปกตินะไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับเป็นกติกาปกติของธุรกิจอยู่แล้ว นะเป็นธรรมชาติแต่วันนี้นะครับภูประชาเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเหนือธรรมชาติครับ เป็นอะไรที่เหนือธรรมชาติผมมองแบบนี้ในมุมมองของผมนะไม่แน่ใจว่าท่านอื่นจะคิดอย่างไรนะในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของธุรกิจเครือข่ายมาด้วยและด้านอุตสาหกรรมมาด้วยเนี่ยนะครับยังมองว่าอันนี้ไม่เหมือนคนอื่นนะประเด็นอะไรบ้างนะอันที่หนึ่งเลยครับเงื่อนไขเนี่ยในการที่เราจะขึ้นตำแหน่งเงื่อนไขที่เราจะรับรายได้เนี่ยที่เนี่ยผมมองว่าไม่มีนะครับไม่มีนะครับ ทำไมบอกว่ามองว่าไม่มี นะจะมีได้ยังไงครับ คุณเข้ามา ตำแหน่งที่นี่มี5ตำแหน่งเมื่อก่อนเขาเรียกว่าแพ็กเกจ นะครับเขาเรียกว่าแพ็กเกจจะซื้อแพ็กเกจตำแหน่งไหนมาก่อนพอซื้อแพ็กเกจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไป qualify ตำแหน่งเกียรติยศขึ้นมาอีกนะตำแหน่ง Silver Gold Platinum Diamond อะไรก็แล้วแต่อันนั้นคือเรียกว่าตำแหน่งราคามันจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 2,000 3,000 5,000 40,000 50,000 แสน 200,000 อันนั้นก็เรียกว่าตำแหน่งนะครับที่เราซื้อเข้ามาเป็นตำแหน่งนั้นๆเพื่อที่จะรับรายได้สูงสุด1 2 3อะไรก็แล้วแต่อันนี้คือเรื่องของเงื่อนไข พอเข้ามาเสร็จแล้วนะท่านก็จะต้องมา qualify ตัวเองนะครับมาสร้างทีมมาสร้างองค์กรซ้ายขวาหน้าหลังอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้ได้อะไรครับตำแหน่งเกียรติยศนะครับก็จะเป็นอะไร Crown Ambassador อะไรเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องสร้างขึ้นมาอย่างนั้นเพื่อที่จะรับรายได้ที่สูงขึ้นไปอันนี้คือเงื่อนไขครับที่จะให้เราเนี่ยสร้างองค์กรดีไหมครับดีถ้าเราสร้างได้มันก็รวยครับนะแต่มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่สร้างได้เพราะเขามีเงื่อนไขแบบนั้นนะคนที่มาทีหลังมันก็ไม่มีโอกาสเท่าไหร่อันนี้พูดเรื่องความเป็นจริงแต่ของเราครับ นะที่ซื้อเข้ามาเนี่ยก็ดูคล้ายๆว่ามันก็จะเหมือนกัน นะมี star 1 2 3 4 5แต่ความ Amazing ของมันคืออะไรครับของเรามีแค่5 star นะและ5 star เนี่ยท่านสามารถที่จะเข้ามาในระดับที่1ก็ได้2ก็ได้3ก็ได้4ก็ได้5ก็ได้แต่ขึ้นมาแล้วไม่มีตำแหน่งเกียรติยศอะไรอีกแล้วนะครับ ท่านก็สามารถรับรายได้นะครับที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับหลายๆคนย้อนกลับไปคิดนะครับว่าเราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยค่อยๆ step ขึ้นไปเนี่ยถึง diamond เนี่ยเราก็จะรับในตำแหน่งของ diamond ใช่ไหมครับ แต่เราย้อนนึกย้อนคิดนะครับว่าวันนี้ถ้าเราอยู่ star 5รายได้ของเรามันเกิดตั้งแต่1นะครับรายได้ star 1ก็รับ star 2ก็รับ star 3ก็รับ star 4ก็รับ star 5ก็รับเราขึ้นไปอยู่ star 5เรามีรายได้รับทั้ง5 star ครับ1 2 3 4 5ทุกตำแหน่งคุณได้รับผลประโยชน์หมด เนี่ยคือสิ่งที่มันแตกต่างถ้าเกิดมองไม่ออกก็จะไม่เข้าใจ นะครับบางคนก็จะบอกว่า star 5แล้วได้อะไรนะครับได้ star 5ครับได้ star 3 star 2 star 1 1 2 3 4 5ได้หมดนี่คือความแตกต่างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทอาจจะมีเงื่อนไขก็ได้คุณไปรับ star 5ก็ไปรับ star 5เลยส่วน1 2 3 4ก็ผ่านไปแล้ว นะครับเนี่ยมันสิ่งที่แตกต่างมองให้ออกนะครับที่เราเคยปฏิบัติและเคยทำกันมานะเราไปสู่ตำแหน่ง diamond double diamond triple diamond อะไรก็แต่คุณก็จะไปรับตำแหน่งของคุณตรงนั้นแหละที่สูงสุดที่สูงสุดเท่านั้นนะครับ คุณจะได้รับรายได้จากตำแหน่งที่สูงสุดส่วนตำแหน่งที่ต่ำกว่าไม่ได้นะครับ คุณก็ไปรับในตำแหน่งนั้นแต่ที่ครูประชา ไม่รู้คิดได้อย่างไร นะครับนะผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคิดได้เพราะว่าไม่ได้เกิดจากนัก นายทุนเนี่ยคิดจากเป็นนักธุรกิจอิสระเดิมนะอะไรก็ตามที่ให้นักธุรกิจที่ให้คนเข้ามาทำธุรกิจได้ประโยชน์ท่านจะให้ ท่านไม่ให้ก็ได้ครับท่านอาจจะมีเงื่อนไข1 2 3 4แล้วก็ให้เราได้ในส่วนที่เราควรจะได้ แล้วก็อีกที่เหลือก็เก็บไว้ในบริษัท ก็ทำให้บริษัทรวยไงก็ถูกต้องไม่ใช่เรื่องผิดนะครับอันนี้เป็นเรื่องแต่ของนักธุรกิจที่เป็นนายทุนแต่ผมเชื่อว่าที่เนี่ยนักธุรกิจหรือเจ้าของบริษัทไม่ใช่นายทุนนะเกิดมาจากพื้นฐานที่เป็นนักธุรกิจอิสระต้องการที่นักธุรกิจอิสระ ลืมตาอ้าปากได้และมีหนำซ้ำกว่านั้นเนี่ยนะครับก็ยังเกิดภาพอีกภาพหนึ่งที่อยากจะฉายออกไปเห็นว่า
สิริพรอำไพพงษ์
ธุรกิจเครือข่ายตรงนี้เนี่ยนะครับ ความต้องการ vision ของท่านเนี่ยต้องการให้ทุกคนนะครับทุกคนที่เป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้น้อยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้สามารถทำได้ นะครับไม่ใช่ไม่ทำนะเข้ามาแล้วต้องทำนะแต่สามารถเข้าถึงได้ด้วยการที่1ไม่มีค่าสมัคร2 250 บาทค
ประพันธ์โดยครูสุลาคุณวุฒิ
ณสามารถเข้ามาเป็นนักธุรกิจอิสระที่นี่ได้แล้ว และคุณก็สามารถสร้างองค์กรขึ้นไปสู่1 2 3 4 5ได้ เช่นเดียวกัน นะครับมีหนำซ้ำลึกลงไปกว่านั้น ต่อให้คุณไม่สร้างอะไรเลยนะครับสมมุติ in case ว่าคุณไม่สามารถสร้างอะไรได้คุณก็ไม่มีความสามารถกันแล้วกันแต่คุณเผอิญเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้ นะครับแล้วก็มีใต้องค์กรเนี่ยเกิดทำแบบ unilevel ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับบางครั้งนะครับมันก็อาจจะเกิดโอกาสที่1คนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเข้ามาสมัครซื้อ257แล้วจบกันเพราะทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นนะครับแต่เนื่องจากว่าข้างบนเนี่ยเราทำเนี่ยนะครับตั้งแต่Account นะฮะ number แรกของบริษัทเนี่ยมีหน้าที่หา สร้างเครือข่ายสร้างเสร็จก็โยนแบบ auto run ลงมาทั้งหมดนะมันมีโอกาสครับที่จะทำให้คนบางคนเนี่ยต่อให้ไม่ทำอะไรเลยก็จะได้ตังค์ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าท่านประธานบอกไม่เป็นไรครับนะให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาสให้โอกาสคนที่ไม่มีความสามารถหรือยังไม่ได้สามารถหรือยังมองไม่เห็นได้รับรายได้ไปก่อนไม่งกครับนะแต่ว่าบางที่บอกเอ้ยถ้าคุณไม่ทำตรงนี้คุณจะไม่ได้ตรงนี้เพราะคุณไม่ทำงานอันนี้จะไม่มีที่นี่จับที่นี่ไม่มีนี่คือสิ่งที่แตกต่างและมองเห็นเอาแค่2 point เนี้ย2 ถึง 3ประโยค2 ถึง 3ประเด็นที่ผมพูดถึงเนี่ยนี่มันคือ vision นะที่ทำให้เราเนี่ยนะจะต้อง กราบขอบพระคุณ ท่านประธานและคณะกรรมการ ของบริษัทภูประชาที่ได้เปิดโอกาสให้กับ ทุกคนครับไม่ใช่ว่าลากย่านะทุกคนนะครับที่จะสามารถเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ได้ หมดเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขที่จะป้องกันรายได้ให้เข้าบริษัทนะครับอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับนักธุรกิจท่านเทให้หมดอะไรก็ตามที่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้นักธุรกิจอิสระได้เงินยากท่านไม่มีเลยนะครับไอเรียกวันหนึ่งสองคนต่อให้ไม่สมัครต่อให้ไม่แนะนำใครเลยที่บอกว่าไม่บังคับสองคนเนี่ยนะท่านเข้ามาแล้วคนคนเดียวท่านก็ยังได้ตังค์มันมีที่ไหนนะครับมันไม่มีครับ นะมันมีที่นี่เพราะอะไรเพราะ vision ท่านเกิดมาจากท่านเป็นนักธุรกิจอิสระท่านไม่ได้เป็นนายทุน อะไรก็ตามที่จะให้กับ พวกเราได้ท่านให้หมดนี่คือความพิเศษและมันก็อยู่ในจังหวะเวลาโอกาสที่พวกเราอะนะครับอยู่ตกมา3 ปีเนี่ยนะครับเรื่องของ โควิด นะเราย่อมรู้ว่า ตอนนี้ไส้แห้งกันทุกคน นะมีคนรวยอะคนรวยมันจะกระจุกอยู่ครับแต่คนจนตอนนี้มันกระจายหมดทั่วประเทศนะทำยังไงให้คนเหล่านี้นะเกิดขึ้นและทำอย่างไรเมื่อเราเกิดขึ้นมีศักยภาพมากขึ้น OTOP SME หรือผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็จะโตด้วยเพราะเขาต้องส่งสินค้าให้เรานะมันช่วยทั้งระบบครับแต่แน่นอนครับมันต้องช่วยกำลังซื้อก่อนสร้างกำลังซื้อก่อนถ้าพวกเราสามารถสร้างกำลังซื้อเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายล้านคนพวกเรามีกำลังซื้อนะ product ทุก product ที่ดีที่สุดที่สุดยอดที่สุดเขาจะเข้ามาหาเราแปลว่าอะไรครับ อุตสาหกรรมเครือข่ายของเรามันจะเวียนนะทำให้พวกเราได้ตังค์ทำให้ผู้ประกอบการได้ตังค์ทำให้ผู้ผลิตทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย มีการหมุนเวียนเนี่ยช่วยทั้งระบบประเทศเราก็จะมีการ demand supply ในเรื่องของสินค้าตลอดเวลา ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะมันไม่สามารถสร้างคนซื้อได้สร้างสมาชิกได้วันนี้ครับสถิติไม่หลอกเราครับธุรกิจเครือข่ายที่เกิดขึ้นและอยู่ได้และยั่งยืนมันเกิดจากจำนวนประชากรนะจำนวนสมาชิกครับ และ การที่มีข้อจำกัดในเรื่องของราคาในเรื่องของจำนวนเงินมันก็จะทำให้บริษัทเหล่านั้นเนี่ยนะครับอยู่ไม่ได้เพราะจำนวนสมาชิกน้อยเกินไปที่จะทำให้หมุนเวียนในระบบได้แต่ของเราครับ250ก็เข้ามาเป็นสมาชิกได้แล้วนะต่อไม่ทำอะไรบางคนบางท่านนะก็ยังมีรายได้ก็ยังมีสินค้าเข้าไปใช้วันหนึ่งสะดุ้งตื่นมายังทำต่อได้นี่คือจำนวนสมาชิกของเราจะเพิ่มขึ้นช่วงแรกก็อาจจะสโลว์นิดหนึ่งตอนนี้ถือว่าเร็วกว่าคนอื่นละนะแต่มันจะอยู่ในช่วงตกท้องช้างสักหน่อยหนึ่งนะแต่พยายามอดทนและรีบทำให้เข้าใจใน vision ในวิสัยทัศน์ของบริษัทแล้วเราจะมีความอดทนและจะทำต่อเราทำเพื่อตัวเราเราทำเพื่อทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเพื่อตอบสนองนโยบาย policy นะครับ vision ของบริษัทภูประชาทำให้คนทุกคนในประเทศไทยนะประชาชนทุกคนนะครับในแผ่นดินนี้มีความกินดีอยู่ดีทุกคนไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะครับต่อไปเราจะเห็นสังคมเรานะครับ รวย กระจาย นะครับ รวยกระจายคนจนให้มันอยู่กระจุกเดียวพอนะจะย้อนกันนะครับก็หวังว่าให้เรามองขออนุญาตแบ่งปันตรงนี้เนาะว่าสองมุมเนี้ยให้เราเห็นว่า vision มันแตกต่างตรงไหนกับที่เราเป็นแล้วก็ที่เคยเป็นมานะถ้าเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเรามองออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถส่งต่อให้ผู้คนได้นะแน่นอนครับมันเป็นอะไรที่แตกต่างมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาอาจจะมองว่านู่นนี่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับคนใช่ก็รับคนไม่ใช่ก็ไปต่อนะครับเขาเรียกว่า next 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 ไปเรื่อยๆนะแต่ขอให้เราเข้าใจก่อนถ้าเราไม่เข้าใจเราไม่ believe 100% เราไม่เชื่อ 100% เนี่ยนะว่าบริษัทเป็นแบบนี้ vision เป็นแบบนี้ไม่จริงไม่จริงสมมุติเราไม่เชื่อเราก็ไม่สามารถขยายได้แต่วันนี้ถ้าเราเข้าใจใน vision ของบริษัทในของท่านประธานแล้วเนี่ยนะเรา believe หรือมีความเชื่อ 100% เราจะกระจายตัวได้เร็วนะครับนะอะไรบางคนช้าบ้างก็ไม่ต้องซีเรียสนะทำไปเรื่อยๆนะแต่ว่าทุกคนต้องตั้งใจทำเพื่อตอบโจทย์ที่ว่าสร้าง ตัวเราและก็สร้างให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีรายได้เพื่อประเทศชาติของเราเคยอยู่ได้ตัวเราอยู่ได้ด้วยประเทศชาติอยู่ด้วยระบบอุตสาหกรรมในประเทศเราก็อยู่ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นโอท็อป SME หรือว่าผู้ประกอบการที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะจะต้องมา เขาเรียกว่าจะต้องเข้ามาอยู่ในภูประชานะเป็นโซ่นะครับเป็นโซ่ ชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นโซ่ชิ้นหนึ่งในธุรกิจนะในอุตสาหกรรมนี้ผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับอย่างผมพูดเสมอนะครับผมอยากเห็นภูประชาเน็ตเวิร์กเป็นสตาร์ทอัพในธุรกิจเครือข่ายที่ไม่เหมือนใครนะเป็นสตาร์ทอัพแรกในธุรกิจเครือข่ายที่เป็นเชื้อชาติไทยนะครับผมคาดหวังว่าอย่างนั้นแต่ทุกอย่างเกิดจากพวกเรานะครับพวกเราเข้าใจมองออกและลงมือทำนะแล้วเราสามารถที่จะพากันไปสำเร็จได้ทั้งประเทศชาติได้แน่นอนนะครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จขอบคุณครับตรงไหมคือครับ
ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารระดับสูงของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กท่านดร.ริชาร์ดนะคะ ฟังท่านทีไร รู้สึกเต็มอิ่มมากๆด้วยน้ำเสียงอันดังฟังชัดของท่าน แล้ววิสัยทัศน์ที่ดีๆมี